สวัสดี
เทคสองกราบสวัสดีครับทุกเช้าก็กับช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทยและ
เฮ้เก่งมาก
แต่วันนี้เราจะมาเล่นชิงช้านรกกันนะครับผม นี่
เอ๊ะ
เอ๊ะพี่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 อะไรวะโอ้พี่แมวพี่แมวพร้อมไหม
ไม่พอ
ควายมันจะปิดแล้วไปพี่แมวดูสิ ชิงช้ามันค่อยๆหมุนแล้ว
ไม่ มันไม่แรงเลยนี่ อะไรวะเนี่ย
พอดีหนูสร้างให้มันติดบั๊กนี่ไอ้ควาย นี่ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเล่นทางหมดไม่มีฉันจะ ตอนนี้ฉันถ่ายคลิปอยู่ โอเคถ่ายคลิปไปก่อนนะ พี่แมวลบออกได้ไหมชิงช้าหนูมันจะบั๊กพอดีแล้วเนี่ย เย้
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนี่ย
พี่แมวอยากให้มันเร็วไหม
อยากสิ
แต่ตอนนี้หนูจะหยุดมันยังไงดี ให้มันลงมานะแล้วเดี๋ยวหนูจะกดหยุด โอเคไหม
ตอนนี้ได้จุกาตอนนี้
ใช่ว่าหลังใช้แล้วเก็บที่
ตายแล้ว
เอ้พี่แมวทำไมมันหมุนเยอะขนาดนั้นน่ะ
มาเก็บเลย
พี่แมวหยุดเถอะ
ตอนนี้ฉันจะตาย
ว้าว หยุดเครื่องหยุดเครื่องหยุดเครื่อง พอดีหนูเพิ่งเขียนบั๊กอะไรวะใครอะ
มีคนมาเข้าด้วย
ใครบอกให้มึงเข้าไอ้ควาย ให้มันนั่งนะพี่แมวพี่แมว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะปรับให้มันหมุนห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้มันนั่งให้มันนั่ง ไอ้ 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 ตลกอ่ะ
ช้างให้ฝึกฝนมา
มันจะไปยังไงพี่เบล ไปไปคนเลย พี่เบลแกล้งอ่ะทุกคนดูพี่เบลนิสัยไม่ดี เอาฮาร์บลี่ I can fly เรียบร้อยพังแล้วชิงช้าวัน
ดูสิอะไรดีวะ
ไม่เชิญทุกคนแล้วก็มาเลยอ่ะ เฮ้ยพี่แมวโหลดรถบ้านมาเล่นกับเพื่อนๆไหม
แต่ตัวนี้ฉันตลกมากเลย
อย่าหลุดเสียงเชียวนะ ใครจะเป็นคนขับอ่ะ ไปข้างหน้า เร็วๆก็พวกมันจะมา
อะไรก็ไม่รู้ของเขา
ช่างมัน
ของอีซาเบล่า
พี่แมวไปเร็ว ไปเลยเลข เครื่องบินบ้านไหนวะ ซีบีดีบีดีดอบดอบเย่เย่ซีบีดีดอบดอบดิบดิบซีบีดี ซีบีดีเดบีดีบีดี พี่แมวไปสีเหลือง พี่แมวเบาๆหน่อย หนูใส่เครื่องยนต์ วี สิบแปด ไปเร็วๆ ทุกคนตอนนี้เราจะอ้วกแตก ว้าย พี่แมวตายแน่พี่แมวตายแน่ ไม่มีทางช่วยแล้วพี่แมวกับ พี่แมวต้องขึ้นรถบ้านไปไม่ได้ ตอนนี้คือ พี่แมวไหวไหมเนี่ย เรียบร้อยเสื้อขาด พี่แมวทำไงดี ส่วนหนูไม่เป็นไรเพราะว่าหนูอยู่ในรถบ้าน เปิดโล่เอ เร็วเกิน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe